Welcome to พีพิม
Welcome to prephim Channel
Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับหว่องใน
recap เพลง Homie ครับผม illslick feat Lily แต่ไม่เห็นมีเสียง
feat กับ lily อันนี้ไม่เห็นไม่ใช่
เพราะว่าเหมือนมีท่อนหนึ่งที่เป็นเสียงไม่ใช่เสียงพี่อิวป่ะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
อ่ะโอเคถ้าบูมเข้าใจผิดหรือพวกเราเข้าใจผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ homie แปลว่า
ขนม
ขนมใช่อร่อยด้วย
แล้วมี home
มี home แปลว่าอุปกรณ์ <laughs> เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรอยู่
คลิป react ก็เล่นไปแล้วนะเล่นอีก
เล่นใช่ใช่อะไร homie แปลว่าอะไร
<laughs> เพื่อนบ้านเหรอ
เป็นเพื่อนบ้านคนในละแวกเดียวกัน
ก็คือเพื่อนเพื่อนอ่ะพวกกันเนี้ย
เพื่อนเพื่อน คืออันเนี้ยใน MV อ่ะบูมไม่เคยดูหนังเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมัน
เราก็ไม่เคยดูเหมือนกันมันเป็นหนังใหม่อยู่ใน Netflix ชื่อเรื่อง
เอาเหรอ
Talk to Me
คุยกับฉันอ่ะ
แต่ชื่อภาษาไทยคือจับมือผี
ไม่เหมือนกันเลยจับมือกับ
<laughs> ไม่
Talk to Me
มันเหมือนอารมณ์แบบว่ามันจะมีมืออันนึงอ่ะแล้วจับปุ๊บอ่ะแล้วเหมือนจะคุยกับวิญญาณได้คุยกับผีได้เชิญให้ผีเข้ามาสิงได้คือเรายังไม่ดูเหมือนกันนะแต่ว่าฟังมาเหมือนแบบว่าให้เข้ามาสิงได้แค่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาจำกัด
อ่ะ แต่มันก็มีกวนประสาทกันอยู่นะพวกในแก๊งเพื่อนนะที่จะแบบเอามาซักในดิกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็คือแบบเหมือนน่าจะได้ inspire มาจากหนังเรื่องนี้ MV เนี้ย
อันนี้ก็เป็นการปาร์ตี้ที่อยู่ในบ้านเหมือนเวลาฝรั่งอะนะผู้ปกครองไม่อยู่หรือผู้ปกครองอนุญาตให้มาที่บ้านได้เขาก็จัดปาร์ตี้เอาจริงนะเราโคตรไม่ชอบเลยแบบเนี้ยบูไม่ชอบให้ใครมาบ้านเว้ยไม่ชอบให้ใครมาทำบ้านรกเข้าใจปะ
เราโคตรชอบเลยปาร์ตี้แบบนั้น ไม่เป็นไรไม่ต้องมาบ้านกูเราไปบ้านเขาไง
อ๋อเข้าใจใช่ไงเราหมายถึงว่าถ้าสมมติเราให้ไม่บ้านไม่กูจะไม่มีทางจัดปาร์ตี้อะไรอย่างนี้แน่นอน
คือเราชอบนะเวลาดูในหนังอะปาร์ตี้แบบนี้มันดูแบบมั่วซั่วดิอะแบบเมาเมาเฮียเดินไปเจอใครมันก็เกี่ยวมา
ใช่ถ้าในหนังอะนะ แบบไปห้องแม่เพื่อนไปห้องอะไรโอ้งงมากเวลาดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะสรรหาคัดคนเล่น
จริง
MV ได้แบบว่าเหมาะดีเนาะไม่ใช่แค่ MV เนี้ยทุก MV อะ
ดูแบบ ดูบ้าคลั่งนะ
อินเตอร์ทั้งอินเตอร์ทั้งบ้าคลั่งทั้งเหมือนมาทุกลุคมาทุกแนวอะ
อันนี้ดูแบบวัยรุ่นแบบบ้าๆแบบทำอะไรแบบคึกคะนอง
ใช่นี่มีทั้งฝรั่งแล้วก็มีทั้งทางฝั่งแบบเอเชียอะไรก็มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่ MV กับเนื้อเพลงนี่สอดคล้องกันไหม
เท่าที่ฟังก็ไม่อะ
ยังไม่ค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเป็นไงอ่ะแล้วก็ผู้หญิงอะช็อตสุดท้ายผู้หญิงดึงตัวเองออกจากภวังค์ไม่ได้ปะ
เหมือนอาจจะแบบเกินเวลาปะเกินเวลาที่จำกัดไว้
ใช่เพราะว่าจังหวะอาจจะเหมือนจิตอ่อนเขาเรียกอาจจะจิตอ่อนปะ
ก็มันได้แค่กี่นาทีอะไรเงี้ยให้ผีเข้ามาสิงได้แค่กี่นาทีถ้าเกินมันอาจจะแบบไม่รู้กันว่าจะเป็นอะไรไม่ได้ดูกัน
แล้วพอตอนสุดท้ายเป็นพี่อิวมาก็คือจากหมาป่ามันจะมีคำว่าวูบด้วยแล้วเป็นพี่อิวมาแล้วเป็นห้ามหมาป่าก่อน
เขาเป็น พี่อิวเขาเป็นหมาป่าเดียวดายไง
ใช่แล้วพอเป็นหมาป่ามาแล้วก็เป็นเงาพี่อิวช็อตนั้นผมชอบมากเลยนะมันขนลุกพอเข้ามาแล้วเป็นพี่อิวนั่งอยู่บนบัลลังก์ Game of Thrones ที่เธอบอกจริงๆโอเคทุกคนเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะ Do it do it do it now do it
ทำมันเลย
ทำเลยอย่า
ทำเลยตอนนี้อ๋ออันนี้อาจจะเกี่ยวกับ MV นะแบบมึงจับเลยมึงจับเลย
เหมือนท้ากันเอ้ยมึงอ่อนมาป๊อตมึงจับด
ทำเลยทำเลยแบบเหมือนกำลังแบบกล้าๆกลัวๆกันอยู่อย่างเงี้ยมึงเอาเลยเอาเลยเชียร์เชียร์
ิ ใช่ และกูคนเดิมที่มึงจำย้ำคำเดิมให้มึงฟังต่อให้ตอนกูอยู่ในคุกก็ดีกว่าฮุกที่มึงทำ
ก็กูเก่งกว่ามึงไงก็ต่อให้กูอยู่ในคุกกูยังเขียนเพลงได้ดีกว่ามึง
ล้มและลุกเป็นประจำกูจะเติมใครจะยำเติมกับยำมันไม่เหมือนกันใช่
เติมก็เติมไงยำคือ
ยำ
process ในการทำเพื่อจะเติม
กฎของยำคือเปรี้ยวนำเสมอนะคะ
คนละยำจ้ะ
ต่อนะจะฝีมือหรือจะฟลุกก็ดีกว่ายุคที่มึงทำ
ด้วยว่าที่สิ่งที่กูทำไปไม่ว่าจะเป็นฝีมือกูหรือว่ามันฟลุกอ่ะ
ก็ดีกว่า
ก็ดีกว่าที่มึงทำอ่ะ
ยุคมึงทำเลยนะเป็นยุคของมึงไม่มี
ทั้งยุคคือตลอดชีวิตมึงวะ
ใช่ใช่จริงแม้ไม่มีคนเหลียวฉันจะไม่มีวันให้เธอต้องเดินคนเดียว
อันนี้เป็นเมโลดี้นะท่อนนี้
ใช่คือเราพูดทุกครั้งแหละเพลงของพี่อิวอะ
เขาก็จะสวิตช์ไปสวิตช์มา
ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกขัดหูเลยแล้วพอเราฟัง MV อะ
ฟัง MV อ่ะ
พอเราดู MV อะกับเพลงอะมันไหลไปด้วยอะจะพูดกี่ครั้งของพี่อิวก็ยังพูดเหมือนเดิมว่ามันเพลินอะเนาะมันมีช็อตนึงเราหลงโฟกัส MV จนคือ
แรกๆแกตอนแรกๆ
ใช่ พอเหมือนเพลงอะมันฟังเพลินเกินโฟกัส MV แล้วมันไหลๆไปเลยแล้วก็เฮ้ยเหี้ยเนื้อเพลง
ไม่แล้ว MV มันเป็นเรื่องนี้ด้วยแหละ
โฟกัสตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคต่อนะคะแม้เส้นทางมันจะแสนคดเคี้ยวขึ้นเขาลงทะเลซับซ้อนลดเลี้ยวฉันจะไม่มีวันให้ความฝันเราพังทลายความฝันของเธอคืออะไร
รวยครับ
รวย Only God can judge me มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่จะตัดสินฉันได้ดี
เท่มากครับ
อันนี้ที่เอาไปตั้งแคปชั่นนะ I don't care about ทนาย
ก็ไม่สนใจทนายแต่ถ้าขึ้นศาลก็ไม่แคร์หรอกว่าทนายมันจะเก่งหรืออะไรเพราะว่ากูแบบ
ชนะได้อยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยมั่นใจในตัวเองนะ
อ๋อ We gone light till we die
จะไปข้างหน้าจนกว่ากูจะตาย
โอเค ในวันที่ฟ้าไม่สดใสเธอเพียงแค่รอให้ถึงวันที่ความมืดจางหายอุ้ยบูมชอบประโยคนี้เหมือนกันนะคือคนเรามันมีวันที่ฟ้าไม่สดใสอยู่แล้วมันคือชีวิตเราอะนะเวลาการทำงานนะเนาะเราก็แค่รอให้ถึงวันที่ความมืดมันจางหายเพราะสุดท้ายคนเรามันก็ต้องมีวันที่สดใสกลับมาสดใสได้อีกครั้ง
ท่อนเนี้ยคือแบบว่ามันก็งงๆอยู่นิดนึงนะคืออยู่ดีๆเขาก็มาพูดถึงแบบเหมือนกูจะไม่ทิ้งให้มึงอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะหมายถึงเพื่อนปะ homie ไง
เพราะเพื่อนเป็นเพื่อน
กูไม่ปล่อยให้เพื่อนกูอยู่คนเดียวใน MV ก็คือทุกคนก็อยู่ด้วยกันแล้วก็แบบลองท้าทายอะไรอย่างงี้ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ใช่แล้วช็อตสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เพื่อนเขาเป็นอย่างนั้นนะเขาพยายามมาดึงกันดึงช่วยเหลือกัน
ตอนที่ฟังก็คือแบบว่ามันเหมือนเรื่องแบบว่าความรักอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาอ่านบวกกับ MV อะไรเงี้ยก็แล้วก็ชื่อเพลงด้วย
ด้วยเพลงใช่ชื่อเพลง
ก็คงเป็นเพื่อนหมายถึงเพื่อน
เพื่อน เคยทุกข์เศร้าใจก็กลับฟื้นพันฉันคงไม่ไปไหนจะเคียงข้างเธอให้ถึงวันนั้นจะเหลืออีกสักกี่ร้อยพันวันเราไม่เคยจะทิ้งกันนั่นแหละไม่แกงนั่นแหละ Lily all my life every night
ทั้งชีวิตของกูทุกคืน
ให้ชีวิตฉัน ทุกๆคืน I have been hustle hustle
หาเงินน่ะสู้ชีวิต
ก็คือชีวิตกูก็สู้ชีวิตสู้ชีวิตนะคะแล้วก็ like an underdog คือ underdog แปลว่ามวยรอง
ลองบ่อน
ลองบอล
คนแบบลองบ่อนน่ะเหมือนเขาอ่ะกูต้องสู้เหมือนกับหมาจนตอกหมาข้างถนนอย่างนี้ไง
โอ้ like อ๋อ
underdog แบบ
underdog all my life every night one nation under God คือ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าชาติเดียวที่ฉันนับถืออยู่ใต้พระเจ้า
One Nation Under God นี่นะ อาจจะเป็นไปได้เขานับถือพระเจ้าอะไรอย่างนี้
ต่อไปนะ I don't give a fuck
อันนี้คือ verse หลังอะ
เริ่มหลังใช่
เขามี hook ก่อนหน้านี้แล้วก็ verse
I don't give a fuck if you are pop or a cop
กูไม่สนใจต่อให้มึงจะเป็นป๊อปนี่น่าจะเป็นแบบ
ไม่ใช่ใช่
popular ไหม
ชื่อเสียงโด่งดัง
มีชื่อเสียงแบบเป็นคนแบบ popular ต่อให้มึงจะป๊อปหรือว่ามึงจะ cop cop ก็คือตำรวจกูก็ไม่แคร์กูก็
ตำรวจ
don't give a fuck อะ
I'm a bull on your block
แต่ตอนนี้กูมาถึงที่ของมึงแล้ว
มาถึงถิ่นแล้วนะ with the mob with the Glock
มาพวกกูแล้วก็มากับปืน
Glock ก็คือปืน โอเค Let my wolf kill your dog.
หมาป่าของกูฆ่าหมาของมึงเขาอาจจะหมายถึงตัวเองก็ได้นะก็คือหมาป่าตัวกูฆ่าแบบวิญญาณหมามึงเป็นแค่หมาธรรมดาแต่กูวิญญาณหมาป่า
เออก็คือ ข้าม ค่า คิดว่าเฮ้ยคิดอย่างนั้นเหมือนกัน Knock knock I got gun in my sock.
ปืนอยู่ในถุงเท้า
โอเคทุกคนเนื้อจะประมาณนี้นะคะ อย่างที่รู้คือเวลาเราฟังเขาอะมันก็ smooth อะเนาะมันก็ฟังไปเรื่อยๆโดยที่เอ้ยไม่ได้เราเพลินไปเฮ้ยกูต้องกลับมาโฟกัสตรงนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เพลงพี่อิวก็สวยงามนะเมโลดี้ rap เลิฟอะไรเหมือนอุด้งอ่ะที่รักเป็นเส้นๆ
เมโดงคือ นี่เราไปคิดถึงดงกระหังพวกพลาสติกแบบ
กระด้งเหรอ่ะ
กระด้งใช่
คงไม่ต้องบอกนะว่าให้ไปฟังกันเยอะๆหรืออะไรเพราะว่า
ตอนนี้
มันเยอะอยู่แล้ว
กี่ล้านวิว
แล้วว่าน่าจะสัก 35
ปิดนี่ 67 ล้านวิวค่ะ 2 สัปดาห์67 ล้านวิวแล้ว2
โอ้ เชี่ย
สัปดาห์ถึงเราไม่พูดว่าให้ไปฟังทุกคนก็ไปฟังกันอยู่แล้ว
ใช่
แฟนคลับเหนียวแน่นคือมีแฟนคลับตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรต่างๆนั่นอ่ะ
คือไม่ว่าจะดราม่าอะไรก็ตามแฟนคลับเขาคือไม่สนนะ
ใช่แต่ ใช่เขาเหนียวแน่นมากเอออันนี้ถือว่าดีนะเธอ
คือ FC เขาคือ don't give a fuck อะ
เออ
ไม่ว่าจะดราม่า
ใช่จริง
อะไรก็ตาม
ถูก
ไม่ใช่แค่เพราะอย่างเดียวนะทุกอันที่เป็น rap หรือเป็นอะไรคือมันก็คมหมดนะ
อืม
เวลาเขาลงคำแม่งก็คมหมดอะสรุปคือเฟี้ยวเหมือนเดิมครับทุกคนอย่าลืมนะไปติดตาม IG กับ TikTok ด้วย Facebook ด้วย prephim นะเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้แล้วกันข้างล่าง
ใช่ ใช่
ใน description แล้วก็บนหน้าจอด้วย
สวัสดีค่ะ
บาย